นี่เดินไปเดินมาเจอคุ้มตัวยังเนี่ย ตุ่นเหรอ ไม่ไม่ใช่สิ โอเคเหลืออีกสองตัว เมื่อกี้มันเห็นอีวาร์คเราเคยเจออีวาร์คด้วยเหรอ ดูแบท ขออนุญาตหนี ไม่ไฟนะครับ ทุกตัวเรา โอเค ยูลิช แก๊งล็อกเก็ต รัตทุยแก อ้าว อันนี้ไม่ใช่ออโรราฟอร์ม รัตทุยมันต้องโดนสับ นี่ สันมือ ต่อไปนะ ซูแบท ซูแบทนี่ ไปต่อสู้ไม่ได้ เพราะซูแบทแพ้หินนะ โหอย่างนี้ ตัวเดียวเราก็พ้นถ้ำนี้ได้สบายๆนะครับ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวพอรอผมกะว่าเลเวลสูงๆ แล้วค่อยกลับมาสำรวจถ้ำน่าจะง่ายกว่านะครับ ถึงตอนนั้นเราน่าจะตีโปเกมอนในถ้ำ one hit kill ได้ เฮ้ย <laughs> ตัวอย่างเนี่ย มีปิกาจูหุ่นบังคับด้วย ปิมเมอร์ อืม มันทนไฟวะเนี่ย อ้าว โดนเผาได้ดิ อุ้ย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  super effective โอ้ยแต่เวลสิบหกครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เจ็บมาก อ้าว มาลีผมเวลสิบห้า ได้ท่าอะไรเนี่ย ได้ท่าชาร์จนะฮะ Cotton Spore Thunder Shock Thunder Wave โอเค ลักมา ลักมาโดนหิน แตก สวย อี พี แชร์ อืม จริงๆมันควรแพ้หินนะ มันสายฟ้าเนี่ย แต่ว่า ทำไมไม่แพ้วะ สายฟ้าแฟรี่อ่ะ มันสายฟ้าอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เห็นแต่ เออ เห็นแต่สีเหลือง อือ Charging Power ไป เพิ่ม เอส พี Defense เหรอ Brick Break ได้ไหม เรียบร้อยครับ ติดสแตติก ชานะฮะ เฮ้ย อัพชูผมเวลสิบเก้าแล้ว อ้าว มาลีผมเปลี่ยนร่าง สวย สวยพี่สวย เอ่อ Helix Fossil ผม โดม อันนี้แล้วกัน ไป อืม ชิบุเตะ เมื่อกี้มันระเบิดตัวเองใส่เราในยิม เห็นแล้ว ผวาเลย นั่นไง ไปอีกปะเนี่ย โอ้ สามตัวเหรอ ธาตุมืด อืม มืดกับแฟรี่ อยากเปลี่ยนตัว เอ้ยแต่ถ้าเปลี่ยนไปตัวนี้กลับมาก็ตายอยู่ดี เพราะงั้น ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ เบรกเบรกไป โอเค พอดีเลยครับ มันเอาออกมารับ <laughs> มันเอาออกมารับ ท่าโจมตีเราพอดีเลย โอเชียนาเหมือนกันครับ ท่าเดิม ไม่น่าตายนะ เฮ้ย อ๋อ มันเวลยี่สิบเอ็ด ประมาทไปหน่อยนะครับ อืม เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ว่ามีท่าอะไรบ้าง พอได้อยู่มั้ง เพราะอีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้ใช่ตัวที่ จะ อุ้ยกดผิดทำไมไม่ดิกวะเมื่อกี้เราดิกเราจะหลบการโจมตีในเทิร์นนั้นไปด้วย ตายไหมเนี่ย โอ้โห ไอแฟงฮัลโหล ไปเอาน้ำแข็งมาจากไหน อมไม่ได้ปากเหรอ มึงใช้ได้ยังไงเนี่ย ผิดกติกา โอ้ เดี๋ยว เล่นยากเลยทีนี้ ผมไม่นึกว่าจะมีไอแฟงนะครับ อืม มันโดนท่าน้ำแข็งไม่น่าเป็นไรด้วยดูแล้ว โอ้โห กัดธรรมดา กัดธรรมดาผมตายได้อะ โกงไปนะ คูลาเอน่าเหรอ เสียง โอ้โห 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 อะไรครับเนี่ย โพชั่นแฟงก็มา โอ้เราแพ้ครับ ไม่ไหว ถ้ามันจะโกงกันขนาดนี้ ไอเทมก็ใช้ไม่ได้นะครับ เหมือนเดิม Thunder Wave Thunder Shock ไม่กระดิกเลยครับ เลเวลก็น้อยกว่าด้วย เอาพัตต้นสปอร์มากัน มันเพิ่มจังเลย Attack เนี่ย อือหือโอแลนเบอรี่ โอเค โอเค ถือว่าได้ผลอยู่นะ เดี๋ยวผมชาร์จสักรอบหนึ่งก่อน แต่เวลห่างกันขนาดนี้ ถ้าโดนมาทีหนึ่งนี่เราไม่รอดแน่นอนครับ โอ้โห คู่ใหญ่เลย มันกาตีผมทีเดียวตายเลยวะเนี่ย ก็คือเรียบร้อยครับจบ ตายอย่างสงบศพสีชมพู ไม่น่า ไม่น่า ไม่นึกว่าจะขนาดนี้นะ แล้วโดนสายฟ้าดูท่าจะ not really ด้วย อืม ไม่ไหวครับ โอเค ทีนี้ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าผมต้องเอาไงกับมัน จริงๆเราควรเราจบทีมนั้นได้ทั้งทีมด้วยโปเกมอนตัวเดียวเลยนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่ง กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ตัวแรกที่เขาปล่อยมาน่าจะเป็น ตัวเดิมนะครับ โอเค มันไม่ใช่บอท เราต้องทีนี้เราต้องท่องไว้เลยนะครับ ว่ามันไม่ใช่บอทแล้วนะครับ มัน มันเราต้องคิดว่าอีกฝ่ายคือ player เลยนะครับ ต้องคิดเยอะๆ เวลาจะใช้ท่าโจมตีอะไรเนี่ย ก่อนอื่นผม โอ้โห Fake Out มันตัดท่าโจมตีผมก่อนเลย มันรู้ว่าผมจะดำลงไป Drain Kiss อือฮึ แต่ละท่า โอเค Drain Kiss เราไม่โดนนะครับ เราใช้ท่า Dig ขึ้นมา เรียบร้อย อ่า เหมือนเดิมครับ ผมจะปล่อย ไม่อยากเปลี่ยน ไม่อยากเปลี่ยนตัวนะครับ เพราะงั้นผมจะเหมือนเดิมนะฮะ อืม นี่ตัวปัญหาเลยนะ ผมพูดจริง เพราะว่าเขามี ไอแฟงด้วย มา บิดเบรกไป ขู่ เขาน่าจะไบเราตั้งใจจะกัดทีเดียวให้เราตายเลย ซึ่งเราต้องบิดเบรกให้โดนรอบนี้แล้วต้องตายในทีนี้ ไม่ตายเรียบร้อย เหมือนมึงทุกตัวมี ability แบบเลื่อนเหลือหนึ่งอะ ดูอะแล้วตีผมทีเดียว แทบตาย โอเค ตัวสุดท้าย ไม่น่าเป็นปัญหานะ ผม ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันอีกทีนึง อ่ะ มา เพราะงั้นเนี่ย Ancient Power ขอแค่โดนก็พอครับ น่าจะ one hit kill ได้ อุ้ย โอ้ แต่ไม่เป็นไรครับ เวลแค่สิบเก้า เราพอมีทางออกอยู่ อ่ะ เอาเวลสิบเก้าไป น้องหมีช่วยหน่อย เราใช้ท่าน้ำแข็งกับเขาไม่ได้นะครับ โอ้โห อืม ไม่เข็ดนะครับ ผมขอแค่ได้ตีครั้งเดียวอ่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะชนะได้เลย Thunder Shock ไป อย่านะ อย่านะ ไม่ตายนะ มันไม่ควรตายนะ โอ้โห อะไรวะ เกิน อันนี้เกิน มันเก่งเกินไปนะ บางทีอ่ะ มัน เมื่อกี้มันควรตายนะ Quick Attack ครับ จบ โอเค ตึงมาก ตึง ตึงสุดๆ โอ้ เราได้เงินก็โคตรน้อยเลย Antidote ตายหมดทั้งทีมแล้วเอามาทำไม โอ้ ออกจากถ้ำได้ โอ้ ถ้าตรงนี้จะมีไฟอีกปะเนี่ย ข้างบนนี้ยังยังยัง ผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเปล่า อ๋อ ตรงนี้มี raid max นะ เดี๋ยวเรากลับมา Sunstone มีฝั่งซ้ายไม่มีอะไร อ่า อี เอ็ม ศูนย์ห้า นะครับ ด้านบนนั้นน่าจะเป็น อยาก search นะข้างล่างเนี้ย แต่ว่า โอเค น่าจะเป็น map เดียวกันกับฝั่งนู้น เพราะงั้น ยังไม่ต้อง search ก็ได้ครับ ออกไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนแล้วกัน เฮ้ย โอ้กดผิดกดผิด ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วคุณจอย โอเค ยิม โอเค ยิมเข้าได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเลเวลก่อน แล้วก็ไว้เจอกัน part หน้า เดี๋ยวเราจะมาลุยยิมน้ำกันนะครับ ว่าจะต้องใช้กี่รอบกว่าจะชนะได้นะครับ
The only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna.